ครับ ก็สวัสดีทักทายเนาะบรรดา KFC ของวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างเนาะ ครับวันนี้ก็นี่ครับตรงนี้เป็น อำเภอเมืองครับจังหวัดเลย นะครับตอนนี้ก็จะพาทัวร์ ห้วยกระทิงเนาะทางเข้าไปห้วยกระทิง ครับเลยอัดเป็นวิดีโอครับ เนาะวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ 0907472052ครับก็พอดีครับไปซ่อมรถมา ก็รออะไรก็ไม่รู้จะทำไงเลย เขานัดอีกวันหนึ่ง เราก็เลยว่าเลยมีเด็กๆรู้จักอยู่เพราะว่าเคยมานี่ครับเกียร์3นี่ไปจะไม่ไหวเลยครับเนี่ย เหลือรอบเครื่องแค่1,000 กว่ารอบนะ เดี๋ยวเอาเกียร์2ก่อน ครับก็จะให้เพื่อนๆได้ชมความมันเนี่ย นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าบ้าน ห้วยกระทิงหรือแก่งกระทิงเนาะ นะครับถ้าใครจะมาเที่ยวครับจะพากุ้งพากิ๊ก หลบมา featuring กันอะไรกันก็ นี่เลยครับแนะนำ นะครับบางทีอาจจะอยู่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าโอ้ยภูทับเบิกอย่างนั้นเนี่ยลองมาครับเนาะลองมาห้วยกระทิงเนี่ยเกียร์2ครับเนี่ย เกียร์3ไม่ได้รับทาน เกียร์3ครับเกียร์3นะครับสำหรับใครจะพากิ๊กหลบเมียหลบอะไรมาเนี่ย ดูครับมันตามเจอมีเจ้าก็ไผ่ นะครับ นะครับมาเลยครับเนาะทางเดี๋ยวท่านจะได้เจอครับ คือ barrier ที่ไหนมีหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมไม่เจอผมขำกลิ้งเลยทีแรกเนาะตอนรุ่นนั้นไอ้ โทรศัพท์มันเสียครับถ่ายไม่ได้นะครับเขาเรียก barrier ลูกคิดเนี่ยตรงนี้เป็นที่จอดพักรถครับ นะครับห้วยกระทิง นะครับ barrier ลูกคิดเนาะท่านจะอาจจะไปเคยเจอตรงไหนก็หรือเปล่าผมนี่เจอแล้วครับข้างหน้านี่เห็นไหมครับ ไอ้สีส้มๆนะครับเนี่ยไม่ต้องกลัวครับถ้าใครลูดเข้าไปยิงได้ เนาะ เนี่ยดูครับ กิ่งไม้นี่ดูนี่เป็น โอ้โหผมไม่เห็นที่แรกผมหาจิ๊กเลยนะ ก็ไม่ต้องกลัวครับลูดแล้วลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเนาะเนี่ยครับขวาก็มีเห็นไหมนะ มาครับใครบอกว่าภูทับเบิก แบบ ลองมาห้วยกระทิงดูเนาะลองมาเที่ยวห้วยกระทิงดูครับ เนี่ยครับแพเขาอยู่ขวามือเนี่ยใกล้ๆเนี่ยแต่มันไซโค้งไปไซโค้งมาครับ ก็เลย ถ้าล่วงไปแล้วขอโทษทีพี่น้องไปตั้ง10 วา barrier ลูกคิดผมก็เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย ถามเด็กๆเขาบอกเขาเรียกอะไร เขาเรียก barrier ลูกคิดเหมือนกันอีก600 เมตรถึงบ้านเด็กๆแล้ว เดี๋ยวดูก่อน อยู่ตรงไหนวะ แพไผ่งามครับแถวนี้จะมีแพครับ เนาะเขาจะทำสวนยาง เขาจะทำสวนยางด้วยแล้วก็อาชีพเขาก็ทำแพ นะครับ เอาเรือครับลากนักท่องเที่ยวไปปล่อยไว้กลางแม่น้ำ ไอ้กลางบึง เนาะแล้วเขาก็กลับมาใครจะกินอะไรจะสั่งอะไรก็โทรมาสั่งเดี๋ยวเขาจะ ทำเสร็จแล้วเขาก็จะเอาใส่ เรือขับไปส่งครับเนาะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับนักท่องเที่ยวจะมากครับจะมากช่วงเสาร์อาทิตย์ มันก็ไม่ได้ ชันเลยนักหนาแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าไปข้างทางครับ เนี่ยมันขับรถบนยอดเขาอะ นี่พี่นะครับข้างหน้าป่ายางครับป่ายาง barrier ลูกคิด มีไฟด้วยครับเนี่ย ไฟนี่ครับผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นของตาเนาะ ตาเจ้าของแพพ่อบ้านแล้วเลิกชน ครับเห็นที่แรกผมก็นึกว่าแกเป็นเด็กเลี้ยงควาย ที่ไหนได้เนาะ เจ้าของเลย คนเราเนี่ยครับผมบอกว่าบางครั้งอย่าไปตัดสินใจกันอย่าไปตัดสินคนที่ภาพลักษณ์เนาะ ผมซ่อมรถให้แกไปนั่งดูผมเลยถามบอกว่า ตา ไหนก็เนี่ยตาผมว่าโอ้โห สิบหายแล้วดีนะเราไม่ได้พูดอะไรมาก เนาะบอกครับเนี่ยครับ แผลพ่อบ้านละเลิงชน นะครับ ก็ฝากด้วยใครจะพากุ้งพากิ๊กอะไรมานะครับรับรอง ตามไม่เจอ เนาะบ้านน้ำไม่ไปบ้านน้ำไม่เจอนะครับต้องมีนะ มีต้นมะขามมะขามมะคุยเข้าตรงนู้นดีกว่า รถวีระเคยมาอยู่อะไรไปกลัวอะไร ดูเนี่ยนะครับบ้านพักสีฟ้าเนี่ยบ้านเรา เนาะเลย5 นาทีกว่า ครับก็ฝากเด็กๆเนาะใครครับสำหรับที่จะพาตุ้มพากิ๊กลง แม่บ้านมาเที่ยวเนี่ยแนะนำครับแพพ่อบ้านเลิงชน นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลย ห้วยกระทิงห้วยกระทิง ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ 0907472052 ครับสวัสดีครับ